ทำไมผู้หญิงบางคนถึงดูแพง หมวยมองว่า หนึ่ง รูปลักษณ์หน้าตา ความสะอาดสะอ้าน การแต่งตัวเป็นส่วนหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องแต่งตัวแพง ให้ดูให้เหมาะกับบุคลิกที่ตัวเองดูดี มันจะทำให้คุณดูแพงขึ้นมาทันที การมีเงินหรือไม่มีเงินไม่ได้ตัดสินว่าคุณดูแพง บางคนมีเงินด้วยซ้ำแต่แต่งตัวไม่เข้ากับบุคลิกคุณเอง แบรนด์เนมทั้งตัวยังดูไม่แพงเลย กับบางคนซื้อเสื้อผ้าแค่หลักร้อย แต่แต่งตัวออกมาแล้วดูมาตรฐาน เพราะฉะนั้นถ้าเราทำตัวเราให้ดูเป็นไม้แขวนที่ดูดี เราใส่อะไรก็ดูดี ผู้หญิงที่รู้สึกว่าดูแพง นอกจากแต่งตัวแล้วก็บุคลิกของเราต้องให้ดูมั่นใจ น่าเกรงขามไม่ใช่ดูแล้วเหมือนเรากลัว เราเหมือนขาดความมั่นใจในตัวเอง ต้องเป็นคนที่พูดจาฉะฉานมีเหตุมีผล แล้วก็ค่อนข้างชัดเจนเคารพในความเป็นตัวเอง ก็ต้องไม่ให้คนอื่นเข้ามาล้ำเส้นเรา เราจะต้องเป็นคนไม่เกรงกลัว ไม่ยอมให้คนอื่นมาทำร้ายเรา เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้ผู้หญิงดูแพงไม่ใช่สิ่งของภายนอก แต่มันคือความมั่นใจจากภายใน